ครับ 5 4 3
ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดวงชะตาในเดือน กันยายน 2568 เดือนที่ดาวอาทิตย์นะครับทับลัคนาราศีสิงห์มาก่อนหน้านี้แล้วยังคงอยู่ไปถึงกลางเดือน กันยายน ดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาราศีสิงห์อยู่นั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วไปได้ตำแหน่งพิเศษอีกอันหนึ่ง นะครับเขาเรียกได้ปัญจมหาบุรุษโยคตามโยคเกณฑ์ของโหราศาสตร์ภารตะฮินดู ซึ่งทำให้ชะตาของคุณนั้นได้รับความสำเร็จจะมีข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ใครที่ทำงานราชการหรืออยู่ในวงการเมืองหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็หวังได้ว่าจะมีความสำเร็จในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 งานจะมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีมาก 6 ถึง 10 ดีต่อเนื่องงานจะมีความสำเร็จมีความมั่นคงและมีข่าวดีในเรื่องของการงาน 11 จนถึง 15 16 จนถึง 20 ช่วงนั้นจะมีชื่อเสียงในงานหรือว่าหน้าที่ที่คุณทำอยู่ มีโอกาสได้รับสิ่งที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่การได้สิ่งที่เขาหยิบยื่นให้และเป็นสิ่งที่ นะครับเขามีความเชื่อมั่นว่าคุณจะทำสำเร็จซึ่งคุณก็จะทำมันได้อย่างดีงานจึงมีความสำเร็จดีอย่างต่อเนื่อง ชาวลัคนาราศีสิงห์โทษชาวลัคนาราศีสิงห์11จนถึง15 16ถึง20นั้น งานมีความก้าวหน้าสำเร็จดีมากและเป็นความก้าวหน้าที่คุณเองนั้นได้ขยับตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งอีกก้าวหนึ่ง นะครับซึ่งก็ถือว่าจะนำความสำเร็จมาให้อย่างดี 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นให้ระวัง นะครับมีคนนำเราไปพูดในทางลบอาจจะเป็นคนที่อิจฉาเราก็ได้หรือการถูกนินทาการถูกว่า ร้ายต่างๆซึ่งก็เป็น ความอิจฉาหรือความไม่ เขาเรียกว่าไม่อยากเห็นเราดีกว่าจากคนที่ทำงานอยู่ร่วมกันก็ได้ระวังคนมาเลื่อยขาเก้าอี้นะครับในช่วงนั้น 21 จนถึง 25 26 จนถึง 30 กันยายน การเงินยังดีอย่างต่อเนื่องมีความสำเร็จมีความโชคดีในเรื่องของการเงิน เมื่อพูดถึงการเงินแล้วก็อธิบายให้ฟังได้ต่อไปว่า ดาวอาทิตย์นะครับที่จะมีการขยับย้ายในช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนก็เป็นการย้ายของดาวอาทิตย์ที่ไปอยู่ในเรือนการเงินตำแหน่งตัวคุณไปอยู่ในเรือนการเงิน แสดงว่าเป็นช่วงที่คุณขยันมากและมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาตลอดเวลา ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นในช่วงเดือนกันยายนจะไม่เดือดร้อนใดๆเลยในเรื่องการเงินการทอง ตรงกันข้ามจะมีสิ่งที่ดีเข้ามามีรายได้พิเศษมีสิ่งที่ทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆช่องทาง ส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับมีโอกาสจะเจอรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสจะเจอคู่หรือคนรักแต่เข้ามาแบบปุบปับปุบปับจริงๆแล้วก็ขอให้ดูให้ดีนะครับมีโอกาสจะสัมพันธ์กันลึกซึ้งอย่างรวดเร็วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า แอบรักแอบคบแอบชอบก็ได้คุณอาจจะไปเจอเอาพ่อไม้แม่ไม้ก็มีความเป็นไปได้หรือคุณอาจจะไปเจอกับความรักที่ใครคนใดคนหนึ่งซึ่งคุยกันอยู่ถูกคออยู่แล้วแต่ยังไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรมาก่อนหน้านี้จนจู่ๆนั้นชะตาชีวิตมันผลักดันให้มาเจอกันมาคบกันมาได้กันแต่เป็นการคบหาหรือได้กันแบบไม่เปิดเผยต่างฝ่ายต่างรู้กันแค่สองคนเท่านั้นนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์กับชะตาชีวิตในเดือนกันยายน 2568 อย่าลืมนะครับกดติดตามดูดวงดี Bright TV และทุกๆโซเชียลของซินแสหมิงไว้ในทุกๆช่องทางคุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล